สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่บอสนะครับ นักศึกษาเภสัชศาสตร์ธนพัฒน์ธัญวรการ นักศึกษาเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่สามครับ
ส่วนพี่กุ๊กกิ๊กนะคะ นักศึกษาเภสัชศาสตร์สุพิทยาเสนาวุฒิ นักศึกษาเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่สี่ค่ะ
พวกเราทั้งสองคนมาจาก
สโมสรนักศึกษาเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปาก
สโมสรนักศึกษาเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร
ร
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ RxSU รุ่นที่ สามสิบเก้า ทุกๆคน ที่ได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรของเรานะครับ
พี่ก็ต้องขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ครอบครัวเขียวมะกอกอันแสนอบอุ่นของเรานะคะ จะบอกว่าน้องๆเนี่ยเก่งมากเลยนะคะพี่บอส
เห็นด้วยเลยครับพี่กุ๊กกิ๊ก
พี่กุ๊กกิ๊กจะถาม พี่บอสก็แค่ตอบ กิจกรรมปฐมนิเทศของเราเนี่ยจัดขึ้นวันไหนคะ
กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ โดยจะจัดขึ้นในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ใช่แล้วค่ะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนักศึกษาเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ให้มาเข้าร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศครั้งนี้กันเยอะๆนะคะ ขอแอบกระซิบว่ากิจกรรมปฐมนิเทศเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สำคัญสำหรับน้องๆชั้นปีที่หนึ่งมากเลยนะคะพี่บอส เพราะถ้าหากว่าน้องๆพลาดกิจกรรมในครั้งนี้ไปเนี่ยน้องๆจะต้องมาชดเชยในภายหลังด้วยนะคะ
ถูกต้องแล้วล่ะครับพี่กุ๊กกิ๊ก พี่กุ๊กกิ๊กครับ งั้นแสดงว่ากิจกรรมปฐมนิเทศของเราเนี่ยจัดขึ้นทั้งวันเลยนะครับ และแบบเนี้ยทางคณะของเราอ่ะมีการจัดเตรียมอาหารว่างหรืออาหารกลางวันให้กับน้องๆท่านผู้ปกครองด้วยไหมครับ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะพี่บอส เพราะทางคณะของเรานะคะ ได้เตรียมทั้งอาหารว่างและอาหารกลางวันให้กับน้องๆและผู้ปกครองทุกท่านเลยค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับพี่กุ๊กกิ๊ก
พี่บอสคะ แล้วกิจกรรมปฐมนิเทศเนี่ยน้องๆจะได้ทำอะไรบ้างคะ
ครับผมน้องๆก็จะได้พบปะกับท่านคณบดีและคณาจารย์มากมายเลย และที่สำคัญเนี่ยน้องๆจะได้รู้จักกับคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรของเรามากขึ้นไปอีกด้วย
อีกทั้งน้องๆนะคะ จะได้รับฟังแนวทางการจัดการเรียนการสอน และการฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพ ตามหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งกิจกรรมเสริมหลักสูตรและสวัสดิการ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักศึกษาอีกด้วยค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
และที่สำคัญนะคะพี่บอส น้องๆจะได้รู้จักกับพวกเราสโมสรนักศึกษาเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
อ่าแล้วการแต่งกายของน้องๆล่ะครับ ต้องแต่งกายด้วยชุดนักศึกษาเท่านั้นหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะพี่บอส น้องๆนะคะ จะต้องแต่งกายด้วยชุดนักศึกษาแบบที่พวกเราใส่กันอยู่ตอนนี้เลย
อ่าโอเคครับ และตอนนี้น้องๆก็ได้รู้กับวันจัดกิจกรรม แล้วก็เวลาในการจัดกิจกรรม รวมทั้งกิจกรรมคร่าวๆเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมปฐมนิเทศของเราเนี่ยจัดขึ้นที่ไหน ไปกันเลย
สำหรับสถานที่จัดกิจกรรมนะคะ จะจัดขึ้นที่ห้องประชุมอเนกประสงค์ประโชติเปล่งวิทยา หนึ่ง และ สอง และห้องชะลอโสรจินดา ที่อาคารสวนปาฐาอาสมประโชติเปล่งวิทยา ที่เรายืนอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะพี่บอส
สุดท้ายนี้นะครับ พวกพี่ทั้งสองคนก็ขอเชิญชวนน้องๆให้มาเข้าร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเยอะๆนะครับ หวังว่าพวกพี่ทั้งสองคนเนี่ยจะได้มาเจอกับน้องๆในงานนะ
และก่อนจะไปนะคะ ถ้าผู้ปกครองท่านใดหรือน้องๆคนไหน มีข้อสงสัยเกี่ยวกับกิจกรรมปฐมนิเทศนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage หน่วยกิจการนักศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้สวัสดิการและศิษย์เก่าสัมพันธ์ กสศส หรือช่องทางต่างๆของสโมสรนักศึกษาเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
แล้วมาเจอกันในงานนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย